สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริชัย นามบุรีนะครับอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ วันนี้บทบาทของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับก็มีส่วนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดยะลาและจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ในการเตรียมการของมหาวิทยาลัยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรามีประสบการณ์เราก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อเตรียมการรองรับอุทกภัยที่จะเกิดขึ้น ซึ่งก็เกิดขึ้นจริงๆในปีนี้ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับในการเตรียมการของมหาวิทยาลัย นะฮะคณะทำงานของเราเตรียมการตั้งแต่เรื่องของการเตรียมสถานที่เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับโดยใช้หอประชุมหลังเล็ก ในการเตรียมการของเราศูนย์พักพิงตรงนี้เรามีคณะทำงานมีกรรมการนะครับมีการจัดการฐานข้อมูล มีระบบ จัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับมีทีมที่ดูแลผู้อาศัยที่ศูนย์พักพิงนะครับ ทีมที่จัดตั้งโรงครัวที่จะบริการอาหารครบ3มื้อนะครับก็สามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายจนสำเร็จเสร็จสิ้นต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนจังหวัดยะลาเทศบาลนครยะลาอบจ.ยะลาแล้วก็ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งบริจาคน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งนะครับรวมทั้งบริจาคเป็นเงินเข้ามาที่ศูนย์พักพิงของเรา ขอบคุณทางโรงครัว มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาที่จัดตั้งที่โรงเรียนสาธิตนะครับขอบคุณคณะผู้บริหารทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอบคุณคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาที่มี น้ำใจเป็นจิตอาสาของเรากว่า100 คนในศูนย์พักพิงนะครับแล้วก็ภายนอกมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาเราได้ทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอบคุณทุกหลักสูตรนะครับที่ นำนักศึกษาออกไปบริการรับใช้ประชาชนในช่วงน้ำท่วมนะครับ อื่นๆนะฮะก็คิดว่า ราชภัฏยะลาเราเองเนี่ยนะครับเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนท้องถิ่น หากมีภัยพิบัติเกิดขึ้นไม่ว่าจะอุทกภัยหรือภัยอย่างอื่นถ้าหากว่าเราพร้อมหรือเรามีความ มีศักยภาพที่ช่วยเหลือได้เรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับก็ต้องให้กำลังใจผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับทั้งในจังหวัดยะลาจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะที่หาดใหญ่ นะที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะครับก็ขอให้กำลังใจให้ทุกท่านผ่านวิกฤต ครั้งนี้ไปด้วยกันแล้วก็มีกำลังใจมีกำลังกายต่อสู้ต่อไป เพื่อที่จะฟื้นฟูทั้งสภาพจิตใจตัวเองนะครับครอบครัว ทรัพย์สินทั้งหลายนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของนอกกายแต่เราก็ต้อง ยืนหยัดที่จะหามาได้ต่อไปในอนาคตก็รักษาสุขภาพไว้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็หวังว่าในปีต่อไปจะไม่เกิดอุทกภัยอย่างนี้อีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ